สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมแฟนเพจนะคะ สวัสดี แฟน YouTube ของช่องเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์รถไถมือสอง Channel นะคะ มาชมสินค้าใหม่กับวนิดานะคะ วันนี้ขอเสนอเป็นรถแทรกเตอร์คูโบต้า 32 แรงม้านะคะ คูโบต้า L3218DT นะคะคันนี้ เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ3สูบ2เพลานะคะ ขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เหมาะสำหรับงานนาและงานสวนนะคะ 32 แรงม้าจากร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์นะคะคันนี้จดทะเบียนใช้ปี 2563 นะคะ ชั่วโมงใช้งานน้อยๆนะคะ 123 ชั่วโมงนะคะ อุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถนะคะ หรือว่า อะไรต่างๆนะคะ ก็ยังเป็นชุดเดิมนะคะ บอกเลยนะคะในสภาพนี้ 95% นะคะ ใช้งานมาน้อยๆ 123 ชั่วโมงนะคะ คันนี้นะคะขายในราคาที่ 395,000 บาทนะคะ อุปกรณ์แถมให้ก็จะเป็นใบดันดินหน้านะคะ ใบดันดินหน้า แล้วก็เป็นผานพล5นะคะ ผานพล5ตราช้างนะคะ ใบ 22 นิ้วนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีเดิมนะคะ รอยเยอะไม่มีนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีสีสวยนะคะ สีเดิมจากโรงงานนะคะ ทุกจุดก็คือสีเดิมนะคะ มาพร้อมกับยางสวยทั้ง4เส้น อุปกรณ์2ชิ้นในราคาที่ 395,000 บาทนะคะ คันนี้ 395,000 บาทนะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะ สีถลอกเพียงเล็กน้อยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจหารถใช้งานอยู่นะคะ เป็นคันนี้นะคะ 32 แรงม้าในราคาที่ 395,000 บาทนะคะ ติดต่อสอบถามกับเซลล์ได้เลย 0942640798 ค่ะ 0800924292 ค่ะ หรือแวะมาชมที่ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์ได้เลยนะคะ ร้านเพชรรุ่งเรืองแทรกเตอร์จำหน่ายรถแทรกเตอร์มือสองอะไหล่แท้จากคูโบต้าแล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมากมายหลายรายการนะคะ รถแทรกเตอร์ขายทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ สนใจสอบถามได้เลยหรือแวะเข้ามาชมได้เลย สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਧੁੰਮਾਂ ਪੈ ਗਈਆਂ, ਤੂੰ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਤੋਂ ਆਈ ਨੀ। ਤੈਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਹੋ ਕੇ ਮਰਦੇ ਨੇ ਖੜੇ ਚੌਂਕਾਂ ਵਿੱਚ ਸਿਪਾਹੀ ਨੀ। ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ ਤਿਲ ਕੁੜੀਏ, ਠੋਡੀ ਤੇ ਕਾਲਾ।